ไปแล้วไง
เจ้า
เล่นไปแล้วใช่ไหม
เล่นฉากต่อสู้ไปแล้ว
แต่นี่ไงเรือ Power Ranger ไง
เลยหรือเราจะมาจัดแบบฉากแปลงร่างของ Power Ranger ดีวะ
แม่ Power Ranger ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้จักทุกตัวดิ
เดี๋ยว
ฟีฟ่าเราแท็ก บิ๊กทรีโอเพนนิ่ง
เอ้ย
โอ้ยมีนารูโตะปีดวันพีซอ่ะเป็นบิ๊กทีอ่ะลูก
Big Three
อยู่2000ไง
เออต้น2000เลยเออ อะไร
ระดับมิก ปัญญาอ่อนที่ผ่านเลยไอ้พวกนี้ไหม
Japanese Song
จะใช้อะไรเป็นในการเช็ดก้นกรณีฉุกเฉินพวกมึงเวลาพวกมึงขี้มึงเช็ดตูดไหม
เช็ดดิ
เหี้ยเอาน้ำฉีดอย่างเดียวอ่ะ
อืมกลัวน้ำล้างเดี๋ยว
เออนั่นแหละ
อืม
ก็ในห้างที่มันไม่มีน้ำอะไม่มีสายฉีดอะไม่มีขันไม่มี
ฮะ ก็ใช้เช็ดชูแหละแต่กูแต่ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะกูจะไม่เข้าห้องน้ำ แบบว่ากูจะอั้นไว้เพราะกูไม่ชอบความรู้สึกที่แบบเอากระดาษมาเช็ดแล้วแม่งแห้งๆอ่ะแม่งแบบไม่ชินเลยอ่ะ
อ๋อ
มัน พอเงี้ยกูถึงพกทิชชู่เปียกไว้ตลอด
เนี่
เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ยนี่แหละ คือสับมัน
อันนี้คืออะไรอะ
สไตล์ยิงปืนกันวัดเอาจะอะไรเช็ด
ตุ๊กตางานวัดในเจมไม่เคยเห็นเลย
ไม่คือจะอะไร
ป่าป่ากูไม่กู
มาเช็ด
โพมันไอ้นี่
ไม่กูก็แค่งงพอ
ว่ามึงจะใช้อะไรเช็ดตูดอะตอนแบบไม่มีกระดาษทิชชู่อะเช็ดฉุกเฉินอะ
อ๋อ
เออฉุกเฉิน
ใบไม้เหรอมึงใบไม้มาเช็ดตูดรู้สึกยังไง
ใบไม้แห้ง
กูถามจริงมึงจะไปเอามาที่ไหนก่อน
ไม่ ไม่
มันใช้ได้เหรอวะ
ไม่แต่คำถามคือมึงเอาถุงพลาสติกอะเช็ดอะเมื่อไหร่จะสะอาดวันไหนจะสะอาด
นั่นน่ะดิ
อ่ะ
แม่งเปื้อนกว่าเดิมด้วยไอ้เหี้ย
เออ กูว่า
ไอโพ
ใบไม้แห้งเนี่ยอย่างน้อยกูว่ามันน่าจะซับน้ำได้ดีอยู่
มันยังซับบ้างไงถึงจะขาดง่ายก็เถอะไอ้เหี้ย
อ่า
อันนี้ถุงมือ <laughs> ถุงมือผ้าเช็ดตัวโอ้โห
มาเช็ดตัวไอ้สัตว์
แต่
ผ้าเช็ดตัวเหอะไอ้เหี้ย
อืมก็คงไม่ว่าจะตัวแหละ
เออ
ปัจจุบันมันตอนนี้กูใช้มาเช็ดตัวนะ
โอ้โห
มันเป็นถุงมือแบบถุงมือลายยางงี้โหแสบตูดพอดี
ผ้าเช็ดแว่น ตุ๊กตา
อ่าตุ๊กตางานวัดตุ๊กตางานวัด
ผ้าเช็ดแว่น
ผ้าเช็ดแว่น
กู
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมาะอย่างยิ่ง
ไม่เอาผ้าเช็ดแว่นแน่
ไม่เหมาะอย่างยิ่ง
กูไม่เอาผ้าเช็ดแว่นแน่
เออมีใส่แว่นไอ้ไผ่มึงไม่ใส่แว่นใช่ปะ
มึงดูสภาพเดี๋ยวมึงเพิ่งเช็ดขี้มาแล้วเช็ดแว่นต่อไอ้เหี้ย
กูไม่ใส่แต่กูใช้ผ้าเช็ดแว่นดีกว่า
แต่เราไม่ใส่แว่นเลยยังไงได้ไงวะ
เออถึง
แต่กูมีผ้าเช็ดจอเช็ดจอคอมนะ เหมือนกันเนี่ย
เออ
เออ
เหี้ยถึงชีวิตจริงกูจะไม่ได้ใส่แว่นก็เถอะแต่ว่า <laughs> ไม่น่าได้แบบว่าไอ้เหี้ย
แล้วมึงเลือกอะไรแล้วมึงเลือกอะไรอะ
กูเอาตุ๊กตาวัด
ได้เหรอวะ
เออคุดครูดน่าได้เอาปลายตีนจุ่มได้ง่ายอยู่
ก็อันนี้ไง อันนี้ไงเราก็พามันออกก่อน
พาออกเอาสำลี
ค่อยเอาข้างใน
ไอ้คนจัดโถแม่งไง
พ่อมึง
รองเท้ากับหน้า
บอก
ไอ้โมงไอ้โมงไอ้โมงไอ้
ไอ้บ้อง
ไอ้โม่งเหยเหี้ยรองเท้าหูหนีบ
โมง ไอ้โมง
เอา
ไม่ได้ได้เหรอไอ้สัส
เอามาทำไงวะ
มันได้เหรอเหี้ยโอ้โห มือเปล่า
เอาไอ้สัตว์
มือเปล่าๆกูไม่เอาอะ
เท้าเนี่ยเท้า
กระเป๋า
มือเปล่าแล้วเอาไว้จวนตัวจริงไอ้เหี้ย
อะไรอะกระดาษยาสูบกับ
น่าจะถูกครับ
โอ้โหพอกันเลยแต่กระดาษแหละกระดาษยาสูบอะเอา
กระดาษยาสูบดีกว่าไอ้เหี้ยโฟม
กระดาษยาสูบ
ข้าวกล่องแม่งไม่น่าเหมาะ
เอาแค่ เอาแค่กระดาษใช่ไหมไม่ใช่ไม่มียาสูบนะ
เอาแค่กระดาษ
ยาสูบติดตูดไอ้เหี้ยตรวจเจอเนี่ยโดน
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
รวบเลย
เฮ้ยเจ
โฟมไม่ได้เหรอวะ
กระดาษ
ไม่ได้มันเอาอะไรมาได้ไว้
กระดาษ
โอ้โห
ใครมันจับโพไอ้เหี้ย
แค่ฟัมโฟมเป็นรูปเนี่ยมึงยังทำยากเลยฟาร์ม
ใคร ใครมันจับโพ
รูปให้
กางเกงในกับผ้าไวนิลเนี่ยนะ
ไม่เป็นนิ้ว
เอาโหไอ้เหี้ยไวนิวนะเจ็ดแม่
กางเกงในไอ้สัตว์
ไวนิวนี่โคตรเหี้ยเลยเก่งไหนเหอะ
กางเกงในไอ้เหี้ย
กางเกงใน
ไวนิลไม่แนะนำอย่างยิ่งครับ
กางเกง ใครมันจับโพวะ
ไม่นิ้วไม่ได้อะ
ไม่ได้มนป้ายไอ้ปามัน
มึงคิดได้ยังัไงว่าจับโพ
มึงไม่เคยสัมผัสมันเหรอไอ้ฟาร์ม
ป้าย
เอ้ยมันนะไม่ได้อะ
เอ้ย เอาแล้วนะ
มันไม่
ไอ้เหี้ยพรม welcome นะถ้าสมมุติว่าเป็นพรมแบบตามรูปเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ยมาก
โอ้โห ผมดัก
เหี้ยมากอย่าไปใช้
แต่มัน
มันจะแบบ texture สุดโหดอะ
เออฉะนั้นเนี่ยกระดาษซับมันเถอะ
มึงรู้เปล่าว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันคือพรมดักฝุ่นกันลื่นเว้ยแล้ว texture อย่างที่บอกแหละมันครูดที่แสบชิบหาย
อืม
ขี้อะไรเนี่ย
หวย กับใบปลิว
น่าจะไป
คุย
ใบปลิว
ขี้อะไรเนี่ย
ใบปลิวไอ้สัตว์หวยต้องใช้เพื่อถูก
ไปปิวไปปิว อืม
ขี้อะไรเนี่ย
โอ้โหจานกระดาษ
การกระดาษ คน
จานกระดาษเนี่ยนะ
เฮ้ย ถ้าเทียบความสะอาดนะกูให้จานกระดาษ
เสื้อกันฝนนี่ถ้ามึงขี้
เหี้ยสู้เลยอะ
ถ้ามึงขี้เสร็จแล้วฝนตกขึ้นมาทำไงวะ
เชื่อ ไม่ถ้าเสื้อกันฝนน่ะไอ้เหี้ยแม่งเหมือนถุงพลาสติกเลยก็คือเช็ดไปเช็ดไปก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่า
เออ
มันสัมผัสลื่นๆเหมือนกันเลย
คือ
เออ
นอกจากจะไม่ออกแล้วไอ้เหี้ยใช้งานอย่างลำบากที่ก็ดีถ้าฝนตกขึ้นมาโอ้โหเหม็นเหี้ย กระดาษข้าวห่อไก่
เออ
ห่อข้าวมันไก่ครับ
กระดาษเข้าหกไก่ถ้าแค่กระดาษอะนะเข้าเออเข้ามันไก่อะ
กลัว กลัวกลัวกลัวกระดาษกระดาษคอออกข้าวมันไก่
เสื้อปุ๋ย
เออเอากระดาษห่อข้าวมันไก่มันก็น่าจะ texture ต่างกันปะ
อ่า ไม่เอาเสื้อปุ๋ยอะ
ไม่รู้
เสื้อปุ๋ยมัน
เสื้อปุ๋ยไอ้สัตว์
ไม่คือถ้ามึงมีแค่เสื้อแล้วมึงต้องใส่เสื้อเหี้ยนี่ออกไปด้วยอะ
โหเหม็น
ไม่ใส่
เสื้อดีกว่า
เอาแบบ
เออไม่เป็นไรเช็ดแค่แขนเสื้อน่าจะโอเคอยู่
อืม
มันบอกว่ากรณีแบบต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะกูเลือกเสื้อไอ้สัตว์
เสื้อ
อ่ะเสื้อไปก็ได้ <laughs> เผื่อข้าวมันไก่มึงแดกหนังสือพิมพ์
กลัว
หนังสือพิมพ์
กระดาษแรป
หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ดี
กระดาษอะไรเนี่ย
อืม
ซีน
กว่า
ใครมันเอาแรปไปนี่วะไอสัตว์มึงเป็นคนยังไงวะ
ไอ้เหี้ย ใครไปถือซีนเข้าห้องน้ำไว้สัส
ไอ้แผ่นพลาสติกห่อของก็ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เอาผลไม้เอาใครจะเอา
กลัวกลัวหนังสือพิมพ์ดีกว่าหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์มา
เออหนังสือพิมพ์อย่างน้อยได้ใช้โหแบงก์กาโมย
มันแบบยังไงมันก็ดีกว่า
ให้เก่า
โอ้โห
แบงก์กาโมยเหี้ย
แม่กาบู
โอ้ยูกิโอเจียได้สัส
กระดาษห่อกระดาษของขวัญมันลื่นๆอ่ะไอ้กระโมดเหรอ
ลื่นมาก เออแบงก์กาโมยังฝืนหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
ขโมย
วิกผม
มึงใช่แบงกาโม
เออ
อสัตว์อารีนาคอเพ
ไอ้เหี้ยคอสเพย์หัวเหม็น
เฮ้ยควักน้ำในส้วมเหรอไอ้เหี้ยอ๋อก็อ๋อแต่ก็กดชักโครกก่อนใช่ไหมเออ
เออกดชักโครกก่อนแต่ถ้าหากว่าไม่ได้กดอ่ะ
เด็ก
มันไม่ได้กดมันก็ไม่ควรใช้หรอกนะ
คืออันนั้นมึงโง่เกินไหนเฮีย
เออ
แบบกรณีแบบว่าอะไรน้ำหมดเงี้ยน้ำส้วมหมด
โอ้ยเย้ย ไอสัตว์ เป็นว่ากูหยีน้ำส้วมมากไม่ว่าแบบที่ไหนกูรู้สึกว่า
เฮ้ย
น้ำส้วมมันจะ infected แต่ไม่สามารถ
เฮ้ยเออเออปาล์มกูมีอะไรเล่าให้ฟังเว้ย
แตะต้องได้
เหี้ย
กูจะบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะรุ่นพี่กูเคยแกล้งเพื่อนในการเอาน้ำส้วมให้แดกไว้แม่งแบบเอาแก้วไปหย่อนแล้วก็ตักใส่
เออ
โอ้ยเหี้ยอะไรแม่ง infected เลย
เหี้ย
เออแล้วแบบ
น้ำส้วม
กู
โคตรเหี้ยเลย
น้ำส้วม
กูกูจำได้เลยว่า
infected แค่โถ infected
กูจำได้ว่าตอนรุ่นพี่กูแดกอ่ะแบบมีกับซึบอ้าแล้วก็สดชื่นสักพักรสชาติแปลกๆแล้วก็อ้วก
มันไม่เคยสะอาดอ่ะ
เหี้ย
มันไม่เคยสะอาดอ่ะเอางี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูไม่กู
แค่โถมันก็ infected อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยไอ้ที่เจมส์เล่าเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอาน้ำส้วมให้คนกินไอ้เหี้ยเหี้ยมากเลย
เชื้อ
วิกดีกว่าไอ้เหี้ยวิกเถอะ
เออวิกวิก
มันใช้ได้จริงเหรอ่ะ
ใจได้
เหี้ยแต่เหี้ยแต่วิกผมมันบาดตูดนะเว้ย
เออ
เออทนทนหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย
ถ้ามันไอ้นี่เลย วิกผมมันบาดตูดนะเว้ย
คือตูด เป็นแผลยังดีกว่าตูดติดเชื้อนะครับนะ
เออโอเค
อ่าเลือกไอ้เหี้ยไม่อยากเลือกเลย
โอ้โหหน้ากากอนามัยกับลังกระดาษ
แมสกับกระดาษ
อากาศอนามัย
ก็แมสนี่ก็
อนามัย
ว่าลังกระดาษ
น่าจะ
ว่าลังกระดาษดีกว่า
มากกว่า
ลังกระดาษน่าจะดีอยู่เลย
ลังกระดาษดีกว่า
ว่าไหม
ดีไง
มันแข็งนะไอ้สัตว์มึงจะพับเป็นรูปยังไง
แข็งไอ้สัส มึงจะเช็ด
ถามดิ
ยังไงวะไอ้เหี้ยมึงจะพับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็คู่ตูดมึงไง
เออใช่คูดเอา คูดเอา
เออ สัตว์เลยมีอะไรนิ่มๆเช็ดตูดมึงก็เช็ดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ใช้ไปสิวะเปรตเลย
แมส ของขนม
ซองขนมกับหมวกฟาง
บอกว่า
อย่างโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ ยแต่ละอย่างไอ้เหี้ย
แย่ แย่พอกันไอ้สัตว์
ไอสัตว์ซองขนม
เลือกอะไรกัน
อันนึง
คิดไม่ออกเลยว่ะ
อันนึงก็บาดตูดอีกอันนึงก็บาดตูดไอ้สัตว์
อ่ะซองขนมอะอย่างน้อยก็ แบบฉีกแค่มันเป็นแผ่นยาวๆได้อะ
เออ เออนี่ไงกับแดกหมดพอดีไม่รู้ทิ้งไหนก็จะถู
อ่า
มันลื่นนะมัน
ตูดแม่งเลย เออ
แล้วมึงจะใช้ฟางไงมึงจะเอาสารหมวกออกแล้วมาเช็ดเต้นไหน
กูไม่ใช่ไอ้หมวกสารเหี้ยนะเจ็ดแน่ๆ
กางเกงใน
โอ้โห
เท้าอะ
กางเกงใน
เกงในถุงเท้า
กางเกงใน
ถุงเท้าไอ้สัตว์
ถุงเท้าเหอะ
เก่งในเอาไว้หลังสุดเลยคุย
กางเกงใน
ถุงเท้าใช้แล้วทิ้ง
โอ้โห
กระดาษยาสูบอะ
กระดาษยาสูบเลย หนังสือพิมพ์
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 เออโม่ง
โอ้โห
ไอ้โม
โม่งเหอะ
ไอ้โม่
เอ้ย เอ้ย
กระดาษปลิว
เออใบปลิวใบปลิว
ใบปลิว
ไม่ตายกันวะ
กูถามจริงมึงต้องเป็นคนยังไงเรื่องไอ้ตุ๊กตางานวัดที่นี่มาเช็ดไว้ไอ้สัตว์
ฉุกเฉินไง ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
ใบไม้
ผ้าเช็ดตัวแหละผ้าเช็ดตัวแหละ
ใบไม้ ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวแล้วเออ
แบงกาโม
อ๋อ
แบงกาโม
แมงกะพรุน
เดี๋ยวก็เป็นกระดาษนะ
ไอ้เหี้ยจู่ๆใจตรงกันเฉย
มันจะไม่จุน
ขัดซับมันไม่น่าได้
ซับมัน กู
ได้หรอวะ
เอาเสื้อปุ๋ยไม่เอาอะ
ให้ซับมัน
เสื้อปุ๋ย
มันใส่เสื้อน้อง
ซับมันก็ได้ไปยอมทนหน่อยไอ้เหี้ย
มึงคิดสภาพมึงเอาแขนเสื้อที่มึงไปเช็ดตูดมาแล้วมึงก็แบบว่าเออเหี้ยเดินออกอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงมีกระดาษซับมึงมีกระดาษซับมันที่สามารถเช็ดเสร็จแล้วมึงก็ทิ้งได้เลยอ่ะ
ไม่ทำไมวะ
แต่มึงต้องใส่ไอ้เสื้อที่มึงแบบว่าเพิ่ง
ตอน นี้
ใส่ทั้งวัน
เช็ดตูดมานะ
ทำกันยังไง
ใส่ทั้งวันเนี่ย
แบง
อ๋อ
แบงกาโม
แบงกาโมอะ
แบงกาโมดีกว่า
ไม่เอามันจะไม่จุนนะโคนอส
ผ้าเช็ดตัว ขี้เกียจซักบ่อยๆไอ้เหี้ย
เจอ เนี่ย
แบงกาโมเหอะ
โอ้โหเนี่ยกูดูมาจบเรื่องกูยังไม่รู้ชื่อจริงอาจารย์โคนอสอะแต่คนทำแมงกาโมแม่งรู้ไง
โคโนต ถุงเท้าไป
รองเท้า
ถุงเท้าดีกว่า
เอ๊ะ
ถุงเท้าอะ
ใบปลิวเออเออไอ้เหี้ย
เออไม่ทันอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
โมง
เออไอ้โมง
งง
แม่งกระดาษสุบนี่มันบางนะบางมาก
เออขาดง่ายด้วย
มันต้องใส่กันได้
เช็ดไปก็
หนังสือพิมพ์
ก็คือพิมพ์
หนังสือพิมพ์
เอ่อ
โม่
ถุงเท้า
โมง
กูว่าถุงเท้า
ต้องเป็นอาชีพอะไรมึงต้องใส่ทั้งถุงเท้าทั้งไอ้โมงอะไรเงี้ย
ถุงเท้า
ไม่รู้อ่ะ
โจ
โจรเนี่ย
โจรเนี่ยถามได้ไอ้เหี้ยโอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ถุงเท้า
ถุงเท้าก็ได้อะ
ถุงเท้าอ่ะถ้าเราเป็นโจรเราต้องลงเรื่องถุงเท้าไว้
ถุงเท้า
เออสถานการณ์กลับบ้านเหม็นเนี่ย
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์
กระดาษหนังสือพิมพ์
ผ้าเช็ดตัว
ก็คือพิมพ์มันอันนี้ดีไอ้เฉพาะเช็ดตัวไม่อันนี้
เออหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์อะ
ถุงเท้าต้องใช้ไอ้เหี้ย
ถุงเท้า
ก็คือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ final ไว้
เออไอ้เหี้ย
คืออันนี้ผ่านเลย นะ
อ่า
อะไรเป็นตัวเลือกสุดท้ายใช่ไหม
ใช้ใช้เป็นตัวเลือกสุดท้าย
ใช่
เออ เฮ้ยตัวเลือกสุดท้าย
ว่าวิธีเลือกที่ถูกต้องของโพเนี่ยคือการแบบ
อ๋อตึกเลือกอันที่แย่สุดใช่ไหม
เลือกอันที่อยาก เลือกอะแล้วก็แบบเลือกอีกตัว
เออเอา
หนึ่งที่เราไม่ได้เลือกอะ
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
เออ
อีกแล้ว
นั่นแหละกูว่าเนี่ยวิธีเลือกหนังสือพิมพ์อะเพื่อแบบให้อันสุดท้ายเป็นอันที่แย่ที่สุดที่เราแบบไม่อยากเลือกอะกูว่าอันสุดท้ายจะเป็นไอ้เหี้ยหมวกฟางอะไม่ก็อันที่ใหญ่มันแบบฟาดฟาดตัวแหละแต่มึงไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยควายมันเสียสุขภาพไอ้เหี้ย
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ย เออว่าสุดท้ายคนจะมันที่แย่
ไม่เอาอะไม่เอาจริงอ่ะ
เออ
พอทีแล้วเล่น
แต่ว่าคือน้องมีอะไรดีๆให้เล่นตั้งเยอะมึงเลือกอันเนี้ยนะเปรต
มึงไปเล่น
เอามัน
มึงไปเล่นคนเดียวไอ้เหี้ยมึงไปเล่นคนเดียวไอ้สัตว์อยากรู้เล่นคนเดียว